วันนี้ครับผมมิสเตอร์เกษตร ยั่งยืนสมภาคชูโชติมาอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านแถวคลองตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เป็นสวนนะครับเรียกกันว่า สวนสาวสุดใจ
ค่ะ
ซึ่งที่นี่เป็นระบบของเขาคือการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
เชิงเกษตรค่ะ
ครับ เป็นช็อป
ครับชมชิมค่ะ
ช็อปชมชิมนะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เจ้าของสวนนะครับเธอนั้นนอกจากช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ยังทำออนไลน์ขายทุเรียนทั่วประเทศมีหลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวจะไปฟังจากปากเธอวันนี้เจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีชื่ออยู่แล้วว่าอะไรครับ
อ๋อ ชื่อป้าสาว ชื่อออนอุสาสุดประเสริฐค่ะ
ออนอุสาสุดประเสริฐผมได้ทราบมาว่าพี่สาวเคย หลงรักประทับใจกับคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนทซานเนี่ยเมื่อไหร่แล้วครับ
ค่ะ อ๋อ ดั้งเดิมก็หลายปีแล้วนะคะ แต่เราได้หยุดการใช้ไปพักหนึ่ง จนกระทั่งมาเจอปัญหาในสวนเองอีกเนี่ย ปีนี้เพิ่งจะเริ่มอีกนะคะเนี่ยก่อน ทุเรียนออกชุดแรกชุดที่สองเรามาแก้ไขทันค่ะ ทุเรียนปรากฏว่าทุเรียนเป็นใบอ่อนในลักษณะที่ติดดอกออกผล
โอ้
กำลังติดลูกนะคะ เป็นใบอ่อน เราก็แก้ทันจากพี่ๆน้องๆ เดิมเขาก็ใช้กันแต่ว่านี่เขาใช้ต่อเนื่อง แต่มีป้าเนี่ยใช้แล้วเปลี่ยนใจกุกกุกกักกักเอานู่นมั่งเอานี่มั่งไม่ค่อยจะแน่นอน
อ๋อ
จ้าจนกระทั่งมาแก้ไขทันว่าอ่าเรารีบ เรารีบปรับตัวซะทดลองมาใช้ซะรุ่นที่สองนะคะ ที่ทุเรียนที่ติดดอกออกลูกผลอ่อนๆนะคะ เป็นใบอ่อน
ครับ
ผลปรากฏว่า เลี้ยงลูกได้ไม่ถีบลูก และผลที่ติดออกมานะคะหนามสวยลูกใหญ่ภูเป่ง อย่างที่เห็นที่ว่าได้เก็บภาพไว้นี่แหละค่ะ อย่างบนต้นเนี่ยแหละค่ะที่เราถ่ายรูปไว้เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ครับน้ำหนักดีต่างหากก็เนื้อเนื้อดีค่ะเปลือกบางด้วยตรงนี้เจ็ดไร่ค่ะ
ครับ เจ็ดไร่
ค่ะ
นี่รวบรวมหลากหลายสายพันธุ์เลย
ค่ะ
นะครับ
แต่อันนี้ต้องขอพูดอาจารย์นิดอย่าลืมค่ะขอแถมพิเศษ
ว่า
ที่ใช้ได้ดี เพราะใช้ง่ายขั้นตอนทุกการใช้ ไม่มีไม่ยุ่งยากค่ะ ใช้ได้ทุกระยะเจ็ดวันสิบวัน อันนี้มันพิเศษไปอย่างอื่นที่ป้าได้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 ใช้มาประสบการณ์ณตรงนี้
ครับ
ไม่ธรรมดาป้าจะใช้ช่วงเป็นใบอ่อน อ่าใช้ปุ๋ยตัวนั้นใช้ฮอร์โมนตัวนี้ควบคู่กันไปเอาใบแก่นะคะสิบวันใช้ตัวนั้นปุ๋ยเนี่ยนี้ไม่ใช่เลยค่ะ ตัวเดียวใช้ได้ครบบริหารได้ครบ
อ๋อ
มันดีตรงนี้ค่ะเบ็ดเสร็จดีตรงนี้ดีที่สุดคือไม่ต้องจดต้องจำมาใช้อย่างเดียวคือสิบวันใช้สิบวันใช้
อัตราส่วนล่ะครับ
สองร้อย สองร้อยต่อสองร้อยคือชนกันเลยแหละค่ะสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรอ่าง่ายค่ะแต่ถ้าเราต้องการ
อ๋อ ครับ ไอ้ตัวนี้สองร้อยซีซี
อันนี้ป้าก็ใช้พิเศษเลยนะคะ พี่เคยแนะนำค่ะหนึ่งซองเราไปใส่น้ำให้ได้หนึ่งลิตรเท่ากันผสมไว้เลย
อืม
ขย่อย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 แล้วก็ใช้เท่ากัน ง่ายสำหรับการจดจำสำหรับคนสมัยใหม่แบบป้า
โอ้ย ฟังแล้วเพลิดเพลินกับการเกษตรเนื่องจาก
เออ ค่ะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ
ครับเวลา
ก็ทุเรียนเราผูกไว้ลูกโยงไว้ลูกไม่โตไอ้เขมรป่า ก็ทุเรียนป่ามันหั่นมาเจ็ดวันลูกโตเนี่ยลมก็ตีลูกใหญ่ๆลงไงมันมันอัศจรรย์ครับว่าอัศจรรย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆตรงนี้ค่ะ
อา ครับเนี่ย
อ่าไม่ใช่ว่าโม้นะเรื่องจริงไม่ใช่สมรักด้วยนะไม่ใช่ภาษาโม้นะภาษาพูดเรื่องจริงจริงๆค่ะเพราะเนี่ยทำเองแล้วถึงว่าอู้แล้วถึงมีความกระตือโอ้โหชื่นใจจริงลากสายพ่นเองหมดทำเองหมดเลยเขมรนั่นก็ห้าโมงห้าโมงปุ๊บนะนอกเวลามาทำให้ป้าชั่วโมงชั่วโมงฉีด
อืม
มันได้ผลจริงๆอาจารย์อืมมันลงไปตรงนี้ปุ๊บมันก็ได้ได้ลูกได้ใบได้ต้นได้หมดเลยอ่ะ
ครับ ผมถามสุดท้ายครับว่า มันต้นทุนของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยกับเมื่อก่อนเราผลิตใช้เองอะไรต่างๆหรือว่าเราไปใช้อย่างอื่นเนี่ยมันต้นทุนมันแตกต่างกันยังไงครับ
ไอตัวผลิตป้าไม่คิดแต่คิดทั่วทุเรียนไม่เคยได้เป็นสิบยี่สิบตันปีนี้เขาก็ได้อะแล้วยังมีอีกอะแล้วเราทันอะคือเราแก้ไขไปที่ข้อสำคัญเนี่ยครับพี่น้องสำคัญที่สุดคือมันดีตรงที่เป็นใบอ่อนแล้วไม่ถีบลูกเลี้ยงลูกได้ภูไม่แฟบนี่แหละแล้วภูเป่งภูบานน้ำหนักดีอีกต่างหาก
อืม ครับ ครับ
แล้วหนามเนี่ยสวยพระป้าเนี่ยคนทำทุเรียนขายออนไลน์ป้าขายทุเรียนขายป้าถึงมั่นใจที่สุดและดีที่สุดป้าถึงพูดได้เต็มปากวันนี้